สวัสดีค่ะ ในทุกวันนี้นะคะเราก็ใช้สมาร์ทโฟนกันแพร่หลายค่ะ แต่ว่าอาจจะได้ใช้ความสามารถของมันได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ก็เพราะว่ายังมีฟีเจอร์อีกหลายอย่างเลยค่ะที่ถูกซ่อนอยู่ ก็ด้วยความจำกัดของหน้าจอนะคะ ถ้าจะให้ใส่ลงไปให้เห็นทุกอย่างเนี่ยก็อาจจะลำบากสักหน่อยค่ะ งั้นวันนี้มาดู สาม อันดับ Hidden Feature หรือว่าฟีเจอร์ที่ถูกซ่อนอยู่ ที่ก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ผู้ใช้ iPhone จำนวนมากอาจจะยังไม่เคยลองใช้เลยก็ได้ค่ะอันดับหนึ่งเลย อันนี้ใกล้ตัวมากๆค่ะ อย่างเช่นเวลาที่เราพิมพ์ข้อความไปแล้ว แต่บางทีลืมกดเปลี่ยนภาษาให้ถูกต้องซะก่อน กว่าจะมาเห็นอีกทีก็พิมพ์ข้อความไปซะยาวเหยียดแล้วล่ะค่ะ ต้องมากดลบใหม่แล้วก็พิมพ์ใหม่ มีวิธีที่ทำให้สะดวกกว่าการกดลบทั้งหมดนะคะ แค่เขย่ามือถือ สองสาม ครั้ง ที่หน้าจอก็จะมีคำว่า undo ยกเลิกการพิมพ์ขึ้นมาค่ะ กดคำว่า undo แล้วข้อความที่พิมพ์ผิดทั้งหมดก็จะหายวับไปในคราวเดียวช่วยลดอาการเพลียและเหี่ยใจ เริ่มต้นพิมพ์ใหม่ได้สะดวกมากๆค่ะ หรือบางทีพิมพ์ไปเสร็จแล้วยาวเหยียดแล้วก็เกิดเปลี่ยนใจ ไปกด select เพื่อเลือกข้อความทั้งชุดแล้วก็ลบออกไป แต่อ้าวเปลี่ยนใจอีกรอบค่ะอยากจะเอากลับมาใหม่ จะพิมพ์ใหม่ทั้งหมดก็ชักจะคิดหนัก ลองแบบนี้นะคะเขย่าอีก สองสาม ที แล้วก็กด undo ข้อความที่ลบไปก็จะกลับมาได้ในพริบตาค่ะ อันดับสองหลายคนที่ใช้ทั้ง iOS แล้วก็ Android จะบ่นนะคะว่าบางอย่าง Android มี iOS ไม่มี โดยเฉพาะปุ่ม Back ค่ะ จะกลับไปหน้าก่อนหน้านี้ทีแหมดูลำบากเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วก็มีวิธีที่ง่ายอยู่นะคะ ยกตัวอย่างค่ะ เราเปิด Safari บน iPhone เลื่อนเว็บอยู่ตรงกลางๆหน้า Address Bar กับปุ่ม Back เนี่ยจะหายไปใช่ไหมคะ ก็ต้องมาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงถึงจะโผล่กลับมาให้เห็นค่ะ งั้นลองใช้นิ้วปาดหน้าจอจากซ้ายไปขวาดูค่ะจะเป็นการ back กลับไปหน้าเว็บก่อนหน้านั้น สะดวกกว่าเยอะไหมคะ วิธีนี้เนี่ยใช้ได้กับทั้งแอป Messenger Mail แล้วก็ Safari และแอปโซเชียลอย่าง Facebook Instagram ก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องเอื้อมมือไปกดย้อนกลับที่ด้านบนซ้ายของจอให้เมื่อยมือค่ะ อันดับสาม หลายเรื่องที่เราคิดว่าทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วมีวิธีทำได้นะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราอยากจะซูมรูปแบบนี้ค่ะ พอซูมแล้วก็จะเด้งกลับเด้งกลับแบบนี้นะคะคือซูมได้เพียงแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่เรายังมีวิธีที่จะทำให้ซูมได้มากกว่านี้อีกนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการค่ะ แล้วก็กดแก้ไขหรือว่า edit รูปภาพ แล้วก็เลือกวิธีการแก้ไขที่ไม่กระทบกับคุณภาพของภาพมากนัก อย่างเช่นการหมุนนะคะ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นหรือว่าตกลงค่ะ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะสามารถซูมภาพได้มากกว่าเดิมแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ลองไปใช้ดูนะคะ แล้วก็มาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆในวงการ ไอ ที กันค่ะ Google ประกาศปิดบริการถ่ายทอดสด Hangouts on Air ใน Google Plus วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ โดยย้ายผู้ใช้มาสู่ระบบ YouTube Live แทน ส่วนวิดีโอเก่าบน Hangout on Air ผู้ใช้ยังสามารถเข้าถึงได้จากบัญชี YouTube หลัง Twitter เปิดตัวฟีเจอร์สติ๊กเกอร์ให้แต่งรูปได้สนุกสนุกก่อนโพสต์ ล่าสุดก็เพิ่มสติ๊กเกอร์จากแบรนด์สินค้าเข้ามาเหมือนของ ไลน์ ซึ่งระบบสติ๊กเกอร์ยังทำหน้าที่เป็นแฮชแท็กให้ผู้ใช้สามารถค้นหาโพสต์ที่มีสติ๊กเกอร์นั้นๆได้ด้วย ตัวแทนเยาวชนไทยสร้างชื่อบนเวทีโลกอีกครั้งในงาน เอ็ม โอ เอส World Championship โดยคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง โปรแกรม Microsoft PowerPoint และอันดับ เจ็ด โปรแกรม Adobe Photoshop ตำรวจสิงคโปร์เอาจริง จับผู้เล่นเกมโปเกมอนโกที่เล่นขณะข้ามถนน มีโทษหนักจำคุกนาน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท Google ซุ่มพัฒนาระบบปฏิบัติการใหม่ที่ไม่ใช่ทั้ง Android และ Chrome โอ เอส เบื้องต้นใช้ชื่อว่า Fuchsia มีทั้งเวอร์ชัน พี ซี และโทรศัพท์มือถือ ตลอดจนอุปกรณ์ ไอ โอ ที และ Smart Watch น่าจับตาว่าระบบปฏิบัติการใหม่นี้จะพร้อมเปิดตัวเมื่อไหร่ Hidden Feature หรือว่าฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ที่พูดกันไปวันนี้ เป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลากหลายฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ค่ะ ขอให้สนุกกับการค้นหาแล้วก็ลองใช้ฟีเจอร์เด็ดๆเหล่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า จัดไป ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีค่ะ